<laughs> โอ้พระเอกของงานครับมื้อนี้บักล็อกโก้น้อย <laughs> เอาเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ถ้าใหญ่กว่านี้ราคาไปไกลกว่านี้นะครับนี่ ล็อกโก้น้อยนี่
ตัวนี้เขาก็เปิดไว้หามเขาให้ไว้50,000
ตัวน้อยนี่บ่เขาให้ไว้50,000แล้วพี่น้อง
แม่นครับ ยานม
ยานม
ยานมครับ
ประกันไว้แต่ว่าหาบ่ทันให้เขา5 เดือน5 เดือน
ครับประมาณ5 เดือน
6 เดือนจะแยกมัน
เขาพร้อมที่สิมาเอาเนาะเขาให้แล้ว50,000
เขาจะเพชรพ่อพันธุ์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทั้ง ตลาดโคกระบืออำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับผมเปิดทุกวันอังคารมาพบมาพ้อกันได้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 ครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเพราะได้เป็นกำลังใจครับพาพี่พาน้องมาหาเราหันล้อหนีครับผม เอาไปลุยเลยครับมื้อนี้ราคางัวสิเป็นยังไงพี่น้อง งัวควายก็หลายอยู่ครับนี่
แม่ลูกไอ้
มาเบิ่งของ ห้อยธงชัยครับ
ตัวเก่าอันนี้ ตัวใหม่
ตัวนี้ตัวไม้บ่
แม่นกับแม่เบิ่น
เอาตัวนี้ก็เอาล้ำอีกจักบาทหามีพี่น้องบ่ปูบนบ่ทันเบิ่งมาหาเพิ่นมักนำกล้วยด่างนี่เปิดเท่าไหร่ก็กล้วยด่างนี่
31ครับ
31เนาะ
ครับ
กล้วยด่างแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเอาผู้ใดหา สายแปลกๆครับลายแปลกๆ31
ครับ
เรื่องราคานี่พอฟังอยู่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ120ครับอ่ะ
เป็นไรมั้งเนี่ยฟัง
31,000เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้ ของห้อยธงชัย 31,000แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องฝากไว้อันนี้ผู้ใดมักงบประหยัดราคา มักลายแปลกๆครับพี่น้อง
โอ้นี่มานี่
แม่ลูกบ่
แม่ลูก
ตัวนี้ แม่ลูกลูกตัวผู้ ป้าดลูกเพิ่นพี่น้อง ลูก <coughs> ตัวใดเนาะพ่อเพิ่นตัวใดเนาะ ฮะ
ล็อกโค
ลูกเจ้าลอกโคพี่น้อง ป้าดโอ้โอ้โอ้ โอ้ คักเถอะวะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ลูกเจ้าล็อกโคเด้อพี่น้องนี่จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนครับ
3 เดือนเอาเบิ่งงัว3 เดือนพี่น้องเอ้ย
มีใบมีหลอด
แข้งขาโค้งสร้าง สีสัน
ลูกดีขนาด
โอ้บักกลาน้อยนี่ แม่ลูกเขาเปิดไว้เท่าใดเนาะ
เปิดไว้15
150,000เนาะ
ครับผม
เอาได้ลูกล็อกโก้เด้อพี่น้องตอนนี้แม่เพิ่นท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ แม่ท้องว่าง เป็นลูกที่ใดครับเจ้าล็อกโก้นี่
ลูกที่สาม
ล็อกโก้น้อยนี่ลูกที่สามเด้อพี่น้อง โอ้ยหาวดีขนาดพี่น้อง แม่เพิ่นสูงเท่าใดล่ะ
ว้าย 145 50พุ่นเหรอครับ
150บวกลบครับพี่น้องตีเอากลมๆง่ายๆ ห้อยธงชัยสูงประมาณ
180
180นี่ครับพี่น้องเพิ่นยืนเทียบให้เบิ่งสูงใหญ่ครับแม่นี่ก็ได้แม่สูงใหญ่ โครงสร้างดี เป็นลูกที่สามเนาะครับเนาะ
ครับ
เจ้าลอโก้ข้างนั้นถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สี่แต่ว่าตอนนี้ท้องว่าง
ครับผม
เลิกดีสูงดีแม่เพิ่นก็ได้
ลูกดีสุดโต
ทรงลูกงามเนาะครับเนาะนี่ เบิ้งคอขาเพิ่น พี่น้อง
เย่มันก็ขายแสน
คอขาเจ้าล็อกโก้น้อยนี่ เอ้ยเพิ่นขายไปแล้วนะแสน
ครับ
อายุหลายปานใดแล้วครับแยกอันขายของอัน ลูกเพิ่นน่ะ
2 ปีกว่า
ประมาณ2 ปีเนาะ งัวงามครับพี่น้องงัวเงินแสนรุ่นนี้ ตัวนี้นี่ก็เบิ้งเอาพี่น้องนี่
อันนี้3 เดือนครับ
3 เดือนถ้าใหญ่ไปนี่
เกิดที่ 20 กุมภาเกิดอยู่คอกเลยครับ
ถ้าใหญ่ไปนี่อนาคตพอคุ้มฝูงนี่ พี่น้อง งามงามครับตัวนี้ลูกไส้นี่
ว่าเกิดอยู่กับผมครับตัวนี้
งัวเกิดอยู่น้ำเจ้าของอยู่ในคอกงัวคอกงัวฟาร์มเขาเองเนาะ
อยู่ในคอกเลยครับ แมนครับ
บ่ได้แม่นงัว จับมาเด้อพี่น้องตัวนี้เจ้าของคนเอามาปั่นมาแบ่งให้พี่ให้น้องครับนี่
บ่มีงัวมากก็เลยเอามานะ
ครับ เปิดที่150,000นาะครับเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรครับผม
092
092
860
860
9601 ครับ
9601
ครับผม
หอยธงชัยเนาะ
ครับ
ทางวานอนนิวาส มีรถพร้อมส่ง
ครับผม
ไก่ๆก็มาคุยเบิ่ง โอ้สุดยอดครับทั้งแม่ทั้งลูกหางนะครับพี่น้องลากดินครับ
ลากดิน
บ่มันเกือบลากดินเด้พี่น้องลากดินครับนี่ หางลากดินครับหางยาว
อ่าน
ล็อกโก้หน่อย <laughs> มีใบมีหลอดนะครับเนาะลูกชายเพิ่นน่ะเอา
แม่นครับใบมันมีครบ
มีใบมีเอกสารครบเด้อครับเด้อพี่น้องเอา มาก็มาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งอยากได้เท่าใดก็ได้มาหาเพิ่นลดให้ได้มีรถพร้อมส่งใกล้ๆก็มาคุยเบิ่งครับ เอาแม่ก็เครื่องดำหางดียาวๆหัวปัว สวยออกมาพะแห้งขึ้น เอามาทางแม่แดงๆใหญ่ๆครับพี่น้องผู้ใดมัก สมใบสมหลอดมาจัดไปครับนี่แม่นี่ ใส่หยังเนาะครับนี่
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนมีใบมีหลอดซุปเปอร์แมนนี่เป็นลูกชายซุปเปอร์เอ็กแมนบ่ พ่อพันธุ์ซุปเปอร์แมนครับผม
ครับน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ
นี่ครับให้พี่ให้น้องเบิ้งครับนี่เจ้าซุปเปอร์แมนนะครับจากบุญน้อมฟาร์มลูกชายซุปเปอร์เอ็กครับพ่อพันธุ์ดัง ลูกชายซุปเปอร์เอ็กครับนี่เอาพ่อพันธุ์ใหญ่ๆแดงๆงามๆมีใบมีหลอดครับตัวนี้เอาเพิ่นผสมมือใดเบิ้งน้ำกันพี่น้อง วันที่ผสมใส่เนาะ
ครับ
อยู่นี่เนาะ
5 เมษา
5 เมษายน 65กำหนดคลอดกับประมาณ
มกรา
มกราเนาะครับเนาะ5 เมษา เมษากะ
ประมาณ 2 เดือนครับ
เมษาพฤษภาประมาณ2 เดือนนิดๆนะครับเนาะประมาณนี้แหละ
2 เดือน
ประมาณ2 เดือนฮะเบิ่ง ตัวงัวครับบัดนี้พี่น้อง ใหญ่หนาลึก ผิวพรรณเกลี้ยงเก่าครับ
ครับก็อันนั้นออกเอาอันลูกเพิ่นแยกออกอันนั้นไว้บ่ให้เพิ่นอันนั้นนมยังไข่อยู่
แยกลูกขึ้นไป
ครับลูกเพิ่นเป็นชาโลเล่ตัวแม่
โอ้แยกกันออกไปนั่นเป็นชาโลเล่ตัวแม่
ครับ
เป็นลูกที่ไหนเนาะครับในท้องบัดนี้
ลูกที่สามครับ
ลูกสามในท้อง ใส่ซุปเปอร์แมนไป
แยกออกจากกันบ่ให้มันดูดนมแม่มันน่ะนะแต่ว่า
บ่ครับ
ยังอยู่ในคอก
บ่ทันได้ขายแม่นบ่
ครับผม
บ่ทันได้ขายเด้อพี่น้องลูกสาวเพิ่น
ครับผมเอาคุณไว้นะมันเป็นชาโลเล่
เป็นชาโลเล่เนาะ
ครับ
ตัวที่แยกออกไปแต่ว่าตัวนี้เป็นใส่บามันไว้ให้
ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามใส่บามันใส่ซุปเปอร์แมนไว้ให้ประมาณ2 เดือน
ครับแต่บ่
นิดๆประกันท้องให้บ่ครับตัวนี้
ทันได้ตรวจท้องครับแต่อัน
ยังบ่ทันตรวจเนาะ
ครับเพราะว่าไอ้เพิ่นว่าประมาณจัก3 เดือนเพิ่นจังอันนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เศร้านะเพิ่น
เพิ่นจก
ล่วง
ครับ เพิ่นอยากให้มันใหญ่ๆมันเถาะจังคำเห็นคักจังชัว
ครับครับ มันจัง 100%นะ
ครับผมเป็นลูกที่สามแล้วครับเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่เนาะครับเนาะ
สูงประมาณ150ครับ
ประมาณ150เนาะครับเนาะเอาถอยออกมาให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆจอครับ แม่ใหญ่ๆแดงๆบด
การกินยาอะไร
ๆประกันตำนี้ทกถอนเนาะครับเนาะเรื่องทกถอน
ครับผม ตำหนิทกถอน
ถ่ายพี่น้องเอ้ย เงาหางบักใหญ่ เอาเบิ่งแผ่นหลังครับ ได้ยื้อใส่เด้อพี่น้อง แผ่นหลังเปียเอเลียด หางเกือบตกดินพุ่นละครับพี่น้องนี่ โอ้สุดยอดครับแม่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาให้เบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง โบดกบเครื่องครับ ยางดีครับยางดีกินยาดีพร้อมเด้อพี่น้องนี่ งัวตัวใหญ่ๆปานนี้ เต็มยาดีครับนี่ ยาซุ่มๆยามมื้อเช้าก็ยังกินยาดีอยู่เปิดเท่าไหร่นะครับเนาะ
73,000 บาทครับ
เอาแม่ท้องซุปเปอร์แมนเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ2 เดือนแล้วเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก็แล้วครับ
73,000 บาท
73,000 บาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
087
087
004
004
1014
1014
ห้อยออดคำตะกร้าครับ
หอยออดทางคำตะกร้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ได้ไหมตัวครับมื้อนี้
เอามาตัวเดียว
ตัวใหญ่ๆนี่แหละเนาะครับเนาะเอาผู้ใดมักแม่ใหญ่ๆใส่พอซุปเปอร์แมนมาให้พี่น้องมีใบมีหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่
ครับ
เจ้านี่เชื่อถือได้ครับเรื่อง คุณภาพเรื่องความน่าเชื่อถือครับไว้วางใจได้ผมการันตีให้ครับพี่น้องแต่ว่าเรื่องจกเรื่องตรวจนี่บ่ทันตรวจเนาะครับเนาะ
ยังบ่ทันได้ตรวจครับ
ยังบ่ทันได้ตรวจพี่น้องก็มาคุยกันเบิ่งนะครับเด้อถ้าอยากจกอยากตรวจก็มาคุยกันเบิ่ง
FC สบายใจฟาร์มก็ พิเศษ
ลดให้พิเศษเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาบอกเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจมากก็ได้ มาบอกมาคุยเบิ่งบอกเพิ่นแน่ว่า มาจาก ช่องเบิ่งจากช่องสบายใจฟาร์มว่าซั่น เพิ่นก็สิได้ลดให้พิเศษมีรถส่งอยู่เนาะครับเนาะของเฮา
มีครับมีครับ
มีรถพร้อมส่ง
โทรมาคุยได้ครับ
ไกลๆก็มาคุยกันเบิ่งครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับครับ
ครับผมเอาฝากด้วยครับเด้อพี่น้องผู้ใดมักแม่ใหญ่ๆใส่ ซุปเปอร์แมนไว้ให้มาจัดไปครับผม หางพี่น้องสุดยอดอีหลีเด้อหางพวงดีตัวนี้พี่น้อง หางจับดี เกือบตกดินครับเกือบลากดินเลยพี่น้องนี่เอา แม่พันธุ์แม่บอกกับงามๆใหญ่ๆ เอาฝากไว้ครับมากับมาว่ามาคุยกับเพิ่นเบิ่ง แม่ลูกบ่ครับ เอามาทางแม่ใหญ่ๆอีก ตัวหนึ่งครับแม่ลูก
เที่ยงเด้อมื้อนี้ล่ะเด้อ
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับนี่ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ เอาลูกกำลังเลงนมเด้อพี่น้องเด้อนี่
งัวอยู่เฮียนบ่
แม่ขึ้นแล้วเนาะท้องว่างตอนนี้มันยังบ่ได้ทับ ทรงลูกก็สุดยอดคือกันครับแม่นี่ก็ได้พี่น้อง แข้งขาบักใหญ่หนาแดงดีตัวนี้ ไอ้ แม่เพิ่นนี่ เครื่องดำเนาะครับนี่เงาหางบักใหญ่ หูจักอัน ลูกเพิ่นนี่หูจักพอเพิ่นบ่
โบกแข้งโบกขา
ลูกหูจักพออันบ่นี่บักนี่
บัก
นุ่มน้อยนี่
ที่Y6โอ้บักอันนั้นนั่นมักบัก SK68
KM68
ว่าถึงตัวที่ F
แม่นบ่ KM68 บ่
68เออ
เอาห้อยเพิ่นว่าเป็นลูกบัก ลูกเจ้ากาเร็ต KF68 เด้อพี่น้องนี่โอ้ยอันล็อกโก้น้อยนะมากวนหมู่ <laughs> วงแตกครับวงแตกล็อกโก้น้อยวัดกวน เอามาทาง ลูกซ้ายกาเร็ต KF68 ครับพี่น้อง ปาดย่นให้พี่น้อง ลูกเกกาเร็ต KF68 ครับโอ้ยผม โอ้ยสวรรค์สักสิวางได้พี่น้อง แดงแดงย่นย่นครับนี่ได้ยักเดือนนะครับเนาะลูก กาเลต KF68 นี่
แนวซื้อน้ำปลาข้นนะครับผม
เขาซื้อต่อมือเพิ่นมาเนาะ
ต่อมือเพิ่นครับผม
<coughs> เบ้นได้ยักเดือนมาเบิ่งดูงัวน้อยตัวนี้ ผู้น้อยนี่
ไปเกิดมันเริ่มเอาเดี๋ยวเฮาคำนวณเอาซะก่อนไปถือว่า3 เดือนกว่า4 เดือนถอย
3-4 เดือนนะครับเนาะ
ตีไว้4 เดือนไว้ยังโดนไว้
เพราะว่ามันเป็นงัว <coughs> ใหญ่เร็วครับพี่น้อง ประมาณ 3-4 เดือน กาเล็ดน้อย KF68 น้อยนี่ตัวฟูครับนี่ แล้วก็ แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวทายซะก่อนเดี๋ยวเพิ่นเอา เพิ่นกำลังทายอยู่
เร็วอยู่
เพิ่นได้ทายให้ เครื่องดำ เงาหางดี สูงเท่าไหร่
ตำหนิบ่มี
สูงเท่าไหร่เบ้น คิดว่า150ได้ปะ
ได้
ประมาณ150บวกลบครับตีกันง่ายๆอ้าว เป็นลูกที่ใดเนาะบักกาเลสน้อยน่ะ
ลูกสอง
ลูกสองเนาะ ในท้องถ้ามีอีกจะเป็นลูกที่สามแต่ว่าตอนนี้ท้องว่าง
ต้องว่าง
ครับผม
ขึ้นรอบนึงแล้วยังรอบ
ติดต่อได้ครับติดต่อได้
เปิดไว้ที่ เท่าไหร่เปิดไว้
11ครับผม
11 แสนเอ็ดบ่
ครับผม
ต่อรองได้เนาะราคานี่เนาะ
ครับต่อรองได้
มีเบอร์โทรบ่
มีครับ
เอาฝากครับเบอร์โทร
098
098
161
161
44
44
38
38 ห้อยหยังเหรอ
ครับผม พอไส้ครับ
ห้อยชัยทางบ้าน
ดอนแดงครับ
ดอนแดง วานอนนิวาสเนาะ
ครับศรีวิไส
บ้านดอนแดงตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเอาผู้ใดมักแม่ลูก
ครับผม
แล้วก็ได้ลูกกาเรตเคฟ68ว่าสั่นห้อยเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผม
มาก็มาบอกมาคุยมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใกล้ๆกะ อยากให้เพิ่นไปส่งไปหยังก็คุยกันเบิ่งมักก็ได้เอาขอบคุณครับ
ครับผม
ฝากครับฝากแม่ งัวงามครับ เอาจัดอีกครับมันอยู่ใกล้กันเอาให้มันแล้วมันทั่ว แม่พันธุ์แม่บอกเนาะครับเนาะนี่ สูงกับประมาณ130ครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้45,000เนาะครับเนาะเอายังต่อรองได้ราคานี่ เอาให้เบิ้งเครื่องเพิ่นก็ได้ เครื่องดำเอาหางบักใหญ่ ประกันตำนี้ให้เนาะพ่อเนาะ เอาฝากเบอร์โทรพ่อ
056
056
0 06 065วันนี้
<laughs> 065
065 016
016
3328
3328 พ่อพวน
ไล่สมือยังลืมเฉยได้เดี๋ยว
065 016 3328เนาะ
โอเคโอเคโอเค
พ่อพวนครับทางสว่างแดนดิน เพิ่นเอา มาขายตัวอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นขายไปแล้วเหลือ แม่พันธุ์แม่บอกให้พี่ให้น้องอยู่ตัวหนึงครับนี่45เนาะพ่อเนาะเปิดไว้ครับผมฝากไว้ครับผู้ใดหา สาวน้อย เอ้า ขี่ให้หมูเบิ้งละบาดนี่ มีรถส่งอยู่เนาะพ่อเนาะของเขา ขอบคุณครับผม เอาพาพี่พาน้องมาเบิ้ง นายห้อยเพิ่นเอางัวขึ้นรถจังไดพี่น้อง โอ้บ่ได้ใส่เข้าตัวนี้
เรื่องเนาะเรื่องไป
อ่ะเรียบร้อย
หาเส้นไหมครับผมสีลมๆสักหน่อย
เท่าไรเราห้อยเขาซื้อขายกันนี่ตัวนี้
เกียร์เข้าแล้วครับ
21ตัวใหญ่พี่น้อง21สายเนื้อ
เมียนไงถึงได้ข้าง
สายเนื้อสายคุณ
เขาบ่ขายให้ข่อยอย่างนั้น
มีอีกตัวครับผม
เดือนละร้อยมันมีสองตัวนี่ครับ
สองตัวเนาะ ตัวนี้เป็น
แม่ลูกแล้วแม่ลูกแล้วขายลูกนอกแล้ว
แม่ แยกลูกเนาะ
ครับผม
ลูกที่แยกออกไปเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ม้วนเล็กครับ ลูกตัวที่แรกครับ
ลูกแรกเนาะถ้ามีอีกสิเป็นตัวที่สอง
ครับผม
เขาเปิดไว้เท่าใดครับนี่
เปิดไว้40,000ครับตัวนี้
40,000เนาะครับเนาะเอาแม่แยกลูกถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่
ครับผม
ต่อบ่ได้บ่หรือต่อได้อยู่
สอง
ได้
ต่อได้หน่อยๆละ100
สูงกับประมาณ
200นี่
137นี่แหละ
137นะครับเนาะประมาณนี้แหละพี่น้อง
คือใครหรือวันม่าน
เอาลูกมันออก
เปิดไว้เท่าใดกันนะครับ
40,000ครับ
40,000เนาะยังต่อรองได้เอาผู้ใดมักแม่แยกลูกแล้วก็ สูงดีโครงสร้างใช้ได้อยู่เด้อพี่น้องลำตัวกันยาวดีอยู่40,000ยังต่อรองได้เอา
เขาว่าเขาทับแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ประกัน
ก็คุยกันราคาท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้ามันท้อง ไปพี่น้องก็ถือว่าหมานไปครับผมเอาแล้วก็มาทั้ง
ทั้งแม่นางนี่
แม่สาวน้อยอีกตัวหนึ่งของพ่อเฟื่อง
ไปยืนทั้งคนในแม่มันจึงเห็น
เอาละ
ตัวนี้สูงกับประมาณ 130นะครับเนาะบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
30ครับ
แม่สาวน้อยตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิดไว้35ตัวนี้ ต่อรองได้ส่งได้
35,000เอาราคาประหยัดลงมาเงาหางบักใหญ่เครื่องอมตัวนี้
หลายพันอยู่
เอามาเบิ่งด้านนี้ครับถือแดด ให้เห็นชัดๆโอ้ลึงครับ ชัดๆเตียนพี่น้องตัวนี้ว่าตัวนี้ ลึงชัดครับ เบิ่งแม่นี่พี่น้องนมยังเองเลงอยู่คนแยกลูกไปเด้อพี่น้องนี่ ผ่านการมีลูกมาแล้ว มั่นใจได้100%ครับตัวนี้ไม่มัน มีลูกมาแล้วแล้วก็ตัวนี้สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ก็พ่อสาวน้อยตัวนี้
35ครับต่อรองได้
35,000ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรครับผม
087
087
255
255
1017
1017
ครับผม
พ่อเฟืองนะครับเนาะ
ครับผม
ทางบ้านดอนเขืองสว่างแดนดิน มีรถพร้อมส่งใกล้ๆกับมาคุยเบิ่งนะครับเนาะ
ได้คันใกล้ส่งได้คันไกลก็จังว่ากันไหม
ฮะ คุยกันนะครับเนาะอยากให้ไปส่งใกล้ๆก็คุยกันเบิ่งครับผมเอาขอบคุณครับ คนได้สองตัวมาฝากพี่ฝากน้องครับมักตัวใดก็มาบอกมาคุยเบิ่งครับผม มันยังงวดหนีบ่งวดแลนบ่
งวดเรียนครับ
งวดผู้
งวดถึกแม่ลูกจับได้ที่แม่มัน
แล่นไปใส่ละบ่เนี่ย
ลูกมันเสียงเงาอยู่ร้านจริงๆนั่นมันมิดมากเลย
หายแล้วบ่ต้อง
มันออกกันอยู่นี่บ่อยู่ตลาดนี่บ่
แล่นไปพาปลายุค้านี่ละไป
โอ้ออกเอ้า คือจังมีหัวอยู่
มันบูออกไปเลย
ตามออกไปเลยบ่
มันจบๆไปเลย
พอทมได้ยังมาครับมื้อนี้
ว่าได้กล้วยน้อยนี่นะนี่
แม่ลูกบ่เท่าไหร่ล่ะครับนี่แม่ลูก
ครับ อันแม่นั่นผมว่าแต่คันมันแยกกันตัวนั้น33ตัวนี้32พุ่นน่ะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไป 65,000
โคม 65,000แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวแม่ตัวแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
เปิดไว้ที่
65
65สูงเท่าไหร่เนาะห้อย
ลุงร้อยเศร้าหาครับแม่มัน
ประมาณ125
ลูกมันก็สิประมาณเม็ดเศร้าตัว
ครับ
เนาะ
แม่ลูกลูกตัวเมียได้สองสาวเนาะเปิดที่60 65
ครับ 65ครับแม่ท้องแล้ว
ท้องพร้อม
ครับ
ซื้อสองได้สามจักเดือนครับมันอยู่นี่
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าเขาประกันท้องให้บ่
ครับประกันท้องครับ
ประกันท้องพี่น้องเอา ผู้ใดมักแม่ลูกลูกตัวแม่แล้วก็ประกันท้องให้เปิดที่65,000เนาะครับเนาะ
ครับแม่นสองตัวบ่มันตัวเดียวได้65,000สองตัวได้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ เปิดแม่ลูกนี่แหละเนาะ 65,000 แล้วก็ท้องพร้อม4 เดือนใส่พ่อยังครับมาในท้อง
ครับ ครับ ครับครับ แล้วว่าผมพ่อบ้านครับ
สมพอโตเนาะครับเนาะพอคุ้มฝูง
ผมโต ครับ
เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆกันนะ
แต่บ่ขี้ได้ดอกคุ้มฝูงก็จะก็1,000พุ่นค่าสมก็ได้
ครับผม ค่าสมก็เป็นพันเนาะครับเนาะพอเพิ่น เอาไปเบิ่ง ชัดๆครับแม่ลูกเด้อพี่น้องนี่ แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดที่65,000เอาฝากเบอร์โทรครับผม
088ครับ
088
534 0046ครับ
534 0046
ครับพอทบหนองสาดสว่างครับ
พ่อทมน้องชาติสว่างแดนดินครับผมบ่ได้งัวมาบ่ครับมื้อนี้
ครับผม บ่ครับง่วงไปแล้วมาเอาควายมาสองตัว
ได้ควายเนาะครับเนาะช่วงนี้
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
นี่ ครับสวัสดีครับ
ครับฝากด้วยครับเด้อพี่น้องผู้ใดหาควายอยู่ นี่ครับนี่ให้พี่ให้น้อง เบิ่งรอบๆอีกรอบนึงเอาสาวน้อยครับนี่งามๆครับ เต็มๆดีลูกสาวเพิ่นก็ได้ เป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะนี่
มันบ่แม่นมันกล้วยอีกล้วยเอี้ยน้องไหมหัวหน้า
โอ้บ่เป็นแม่ลูกเนาะ
มันเป็นเอี้ยน้อง
เอ้ยน้องครับผมเอา
ครับผม มันเป็นเอี้ยน้องกันแต่มันอยู่น้ำกันมันเลยติดกันดี
ครับผมเข้าใจไปเองว่าแม่ลูกครับพี่น้องอ่ะเป็นเอ้ยน้องแต่ว่า
ครับกล้วยเอี้ยน้อง ตัวนั้นท้องแล้วเอี้ยท้องครับ
เขาเปิดไว้ เปิดแพ็คไว้เนาะแพ็คฟูไว้แต่ว่าถ้าแยกเท่าไหร่ก็ล่ะ
ครับ แยกตัวนั้นว่าสิเอาสมเพิ่น33ครับ ตัวนี้ก็สิ32เป็นตัวจังสีเป็น
33 32
65เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม แม่ท้องนี่
กันมันแยก
เท่าไหร่ก็ล่ะ
33
33
ตัวนี้32
32 เนาะเอา
ครับ
ฝากไว้ครับพี่น้องอยากแยกหรือ
เป็น 65 คือเก่าครับ
อยากแยกหรืออยากยกก็มาจัดไปครับผมมีรถส่งอยู่เนาะครับเนาะของเขา
มีหรอครับมีครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
โทษกับตัวนั้นแหละครับผม
ครับผม ของห้อยเอกบ่โอ้เจ้าคือมาสไตล์แปลกนี่มาแบบนี้มือนี่
มันไปได้ทุกทางแล้วครับ
ครับผม
ครับผม ได้คนทางมือนี่
อันใดเป็นเงินเป็นทองกันทืนแล้วเนาะ
ได้รูปรอหน่อยครับวันนี้ ครับ
บายไปเบิด ผู้น้อย
ครับผม
เท่าไรครับเขาเปิดไป
เปิดไป27ครับ
27เนาะเอาผู้ใดหาผู้น้อยอยู่ฝากพี่ฝากน้องครับมือนี่27ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
สูงเท่าใดเนาะ
สูงประมาณ125แล้วครับ
125เปิดไว้27,000ครับพี่น้อง ของห้อยเอกครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับของเขา
แม่นครับ
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาครับพี่น้อง คุ้มฝูงได้บ่เนาะรุ่นนี้เนาะ
ได้ครับ
อายุเพิ่น
อายุ
ที่ได้หลายปานใดเนาะนี่เนาะ
2 ปีครับ
ประมาณ2 ปีเนาะ
ครับผม
สูง
132ครับ
132วัดแล้วนะครับเนาะ
ครับผมวัดแล้ว
แข้งขาใหญ่อยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ ท้ายเต็มๆเบิ่งรอบๆครับ หูล้อๆมาเบิ่งด้านนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไป37ครับ
37,000ก็ยังต่อรองได้ถึง
ต่อรองไหนครับ
ทุกตัวเอาฝากเบอร์โทรครับผม
093
093
717
717
3114
3114
ห้อยเอก
หอยเอกทาง
บ้านหนองชาติครับ
บ้านหนองชาติสว่างแดนดิน
ครับผม
มีรถส่งอยู่เนาะครับเนาะ
นี่ครับ
มีรถพร้อมส่งไกลๆกับมาคุยเบิ้ง คนได้สองผู้รอๆมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้ ผู้ใดมักอยู่ก็โทรมาบอกมาคุยเบิ้งตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้ประกันตำนี้ให้ทุกตัวนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับครับ ได้อย่างมาเนาะห้อยมือนี่
โอ้กล้วยนี่นะมาไอ้เรื่องนั่น
แม่นี่บ่
ทั้งสามตัวนะครับชุดสามครับผม
สาม เป็นแม่ลูกกันบ่ครับนี่
ครับผม
แม่ลูกแพ็คสามครับพี่น้องเขาเปิดเท่าไหร่เนาะ
110,000ครับ
110,000แม่ลูกแล้วก็
ลูกตัวเมียตัวผู้
ตัวใหญ่นั่นเป็นตัวแม่ ตัวน้อยนั่นเป็นตัวผู้ แล้วก็ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเนาะสูงเท่าไหร่ครับ
135
ประมาณ135ใหญ่เลิกดีนะครับแม่เพิ่นก็ได้ แล้วก็
ลูกแม่สวย
ได้ลูกสาวครับตัวหนึ่งแล้วก็ได้ลูกผู้น้อยตัวหนึ่งเนาะครับเนาะเปิดที่
110,000
101,000 110,000เอาผู้ใดมักก็มาบอกมาคุยเบิ่งต่อรองได้นะครับเนาะราคานี่
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรครับผม
081
081
06
06
14
14
338
338
นายฮ้อยลุนควายใหญ่
เอาย้ำนะครับเด้อครับเด้อพี่น้องอย่าฟังผิดเด้อพี่น้องนายห้อยลูนควายใหญ่ครับพี่น้อง เอาเพิ่นเปิดชุดแพ็คสามครับ
ครับ
101,000ต่อรองได้นะครับเนาะเอามีรถส่งอยู่
ครับผม มีเรียบร้อยครับ
ไกลๆกับมาคุยเบิ่งเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับผม เซกาแม่นบ่
ครับผม
นายห้อยลูนเซกานครครับผม เอาลงรถมันก็โดดแล่นรถบ่เรื่องใด
โอ้ยจับได้แล้วมันผูกเชือกแล้ว ดันก้นเลยดึงกับไปอยู่
โอ
ว่าแม่จะได้ออก
้ แม่หรือลูกพาแล่นน่ะ
แม่นี่แหละอีห่านี่แหละ
แม่พาแล่นนี่บ่
นี่
เปิดไว้เท่าใดล่ะอันแม่ลูก
เปิดหามุมกลัว
เปิด50,000กว่าเนาะว่าสิเปิด50,000กว่า
มันก็จะออก
หมู่บ่ทันได้เบิ่งซ้ำบ่แล่นก่อน
เออ
พี่น้องบ่ทันได้เบิ่งซ้ำแล่นก่อน เข้าป่าพุ่นว่าติ คือจังมีหัวมีหาวอยู่ทั้งพุ่น
โอ้ยไปอยู่ดอกจำเนี่ย
บ่ตำบัวไปเลยเป็นลูกตัวผู้บ่
ตัวผู้
ใหญ่ปานใดล่ะลูกเพิ่น
โอ้ยลูกไม่ตัวโอ้ยใหญ่กว่าบักนั่นน่ะ
ใหญ่กว่าบัก
ใหญ่กว่าบักเล่น่ะ
เล่พุ่นบ่
เออใหญ่กว่าหาน
ครับ แต่ลูกเพิ่นสิหลายปานใดล่ะหั่นราคา
ลูกมันสิบ่6 7
16 17พุ่นละว่าติ แม่ลูกลูกตัวผู้เรียนพ่อใหญ่แอดดังเสิร์ดดังเสยมาพี่น้องเรียนน้ำมัว เคยมีอยู่บ่แบบนี้ เคยมีหลายเทื่ออยู่บ่
โอ้ยบ่เคยงัวแล่นหนีไปจักเที่ย
เฮ้
บ่เคยมีจักเที่ย
ค้าขายมาจักปีแล้ว
ไว้มันมี
ฮะ
พอ30กว่าปีแล้วบ่ 30 40 30 40ปีพุ่น้น่ะ
30 กว่าปีเฮาก็พ่อนี่ โอ ย
บ่เคยมีจักเทื่อ
จน60เอา
เคยมีอยู่บ่
บ่
ไป20กว่าพุ่น
บ่เคยพ่อจักเทื่อมาสั่นแบบนี้
โอ้แสดงว่านายห้อยบ่เต็มสูตรเจ้าบ่เคยพ้อ
จังว่าเพิ่นประมาท
เคยไปนอนเฝ้าเอาก็มีอันนี้แสดงว่านายห้อยบ่เต็มสูตร
บ่ ปานนั้นบ่ห้อย
ต้องมีแล่นหนี
แบบนี้
เอาลงรถเนี่ยว่าติหลุดมือไปเลยว่าติ
แม่นแม่นครับแม่น
แม่น
ครับผม
วันศุกร์ว่าหันก็ควายดีๆบ่เห็นบ่
ไปบ่เคยพ้อนี่แสดงว่านายห้อยบ่เต็มสูตร
แบบมันต้องตีกับเครื่อง การโอ้เครื่อง
ว่าหินลาดนี่
อยู่ห้วยหินลาดบ่แล่นแล้วบ่
หินลาดนี่ผมนี่ล่ะ
โดนบ่ได้ล่ะจังน้ำพ่อ
ห่วยเขาเมื่อเบิดเหรอ ตลาดปิด
ไผตัวอันมันมีหัวอยู่บ่อยู่หัวหินลาดนั่น
บ่ครับป้าเขาเพิ่นพุ่นละ
ป้าเขา
หัวเฮ็ดจังได๋หัว
อ๋อพ่อไปคู่ยางพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่แอดนี่เพิ่งพ่อ
ยอม
เฮ็ดมา20-30 ปี
จบแล้วบัดนี้จบหลักสูตรแล้วพอแล้ว
จบหลักสูตรแล้วเจ้าบัดนี้เอ้ยออกไปประกาศ
ก็ฝากพี่ฝากน้องครับทั้งตลาดโคกระบืออำเภอเจริญศิลป์ เปิดทุกวันอังคารครับมาพบมาพ้อกันได้ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะ เงียบเหงาจักหน่อยครับผม ซื้อขายยากว่าซั่นนายฮ้อยเพิ่นว่า ก็ฝากพี่ฝากน้องครับผู้ใดอยาก ได้งัวได้ควายก็มาหารอเบิ่งครับทุกวันอังคาร สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ